ผ้าไหมสวยๆ จ้า ออกแบบโดย นี่ค่ะ ช่างสุดา Say hi Say hi <laughs> งานเยอะไหมสุดา ล้นไหมคะ งานล้นไหม
งานพอได้ทำอยู่
โอเค สนใจทักมานะคะ นี่ ตัดเย็บสวยๆ นะคะ สวยมากเลย โอ้ อันนี้สั่งจองหมดแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ ร้านเย็บผ้าของสุดานะคะ ว้าว เยอะๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเย็บโดยช่างฝีมือนะคะ นี่ค่ะ สีนี้สวยมาก โอ้ คุณ นี่นะคะ แบบเขาเรียกทรงอะไรคะ อันนี้เข้ารูปเนาะ ทรง
จีบหน้านาง
จีบหน้านางนี่ค่ะ สวยๆ จ้า
หันมาก่อน
ลองชุดนะจ๊ะ ลองชุดจ้า แบบจ้า นางแบบหมุนหมุนจ้า หมุนหมุนหมุนหน่อยจ้า โอ้ย สวย สวยจ้า
ขาแม่ ขาแม่ ขาสวย ขาสวย
โอ้ สวยแล้วจ้า ไม่ต้องเอาเข้าหรอก นี่ไหมญี่ปุ่นจ้า นางแบบ โอ้โห หมุนนะจ้านางแบบ โอ้ รูปร่างสวยมากเลยค่ะ อกเป็นอกนะจ๊ะ โอ้โห โอเค สวยมากเลย
อันนี้
ถ้าเก็บกู้ไม่ได้
อันนี้ทรงอะไรจ้าช่าง สวยจัง
ถุงสำเร็จ
ถุงสำเร็จ โอ้ย เข้ารูปนะคะ นี่ค่ะนางแบบ หมุนซ้ายหมุนขวาค่ะ สวยมากค่ะ โอเค ผ่านจ้า
โอเคแล้วยังเบิ่งในกระจกเบิ่ง
จีบหน้านางแม่เอ๋ย
ย่างได้บ่ ย่างได้อยู่ดอก
โอ้ย
งาม จีบ
งาม งาม
จับจีบเลย
สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ ช่างฝี
โอ้ย ตายแล้วเนาะ ปีใหม่สิฟ้าวไป สิมาเบิ่งคนงาม เบิ่งคัก มันหาย
เข็มขัดเงินตัดสวยพอดีเลย เพราะฉะนั้นเสื้อ
นี่
สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห หมุนเลยค่ะ นางแบบหมุนหมุนหมุน
ตัดมาซ้อน เห็นก็ใส่งาม โอ้ย
สวยมากเลย โอ้โห ช่างฝีมือมาก เนียบมากเลย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สวยมาก